สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ โชคชะตากำลังจะเหวี่ยงอะไรมาให้คุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร7ตัวนะ ตัวอักษร7ตัวนี้อาจจะมีความหมายอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ R O S I นะคะ ดอกไม้เหรอ ธรรมชาติ T Y กี่ตัวแล้วนี่ 6 เนาะขาดอีก1ตัว U น่ารักจังเลย พลังงานน่าเอ็นดู เดี๋ยวขอดูพลังงานทั่วไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟัง random กันนะ Two of Pentacles นะคะ The Moon Feeling ตะมูตะมิ เรารู้สึกเหมือนแบบ มันน่าจะเป็นช่วงที่ เหมือนพี่ไพ่แบบอยากให้คุณทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองอะค่ะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้ เป็นเรื่องที่แบบทำให้ตัวคุณมีความสุขหรือยิ้มได้หลังจากที่คุณทำให้คนอื่นไปบ้างแล้วเนาะ หรือว่ามากแล้วสำหรับบางคนนะคะ มันเป็นฟีลลิ่งของแบบบางทีบางครั้งเรา ลืมไปเหมือนกันเนาะ เราแบ่งปันความทุกข์ความสุขระหว่างเรากับคนอื่นๆ คนรอบตัว แต่บางทีบางครั้งเราลืมไปเหมือนกันว่า ตัวเราหรือใจเราอะค่ะ ก็ต้องการ รดน้ำเหมือนกัน ทำนุบำรุงดูแลเหมือนกันนะคะ เช่นอาจจะ ทำเรื่องดีๆเล็กๆน้อยๆ เช่นซื้อดอกไม้ให้ตัวเองก็ได้นะ หรือว่า พาตัวเองไปทำอะไรที่แบบที่เราชอบอะค่ะ คือไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่เสียเงินเสมอไปเนาะ อาจจะแบบ ดูหนังดีๆสักเรื่องนึง ทานขนมอร่อยๆสักชิ้นนะคะ หรือว่าถ้ามีงบมีอะไรก็อาจจะแบบซื้อของขวัญซื้ออะไรบางอย่างที่แบบมันไม่ได้ทำให้ ฐานะทางการเงินของเราปั่นป่วนนะ แต่ถ้าแบบว่า ไม่คุยในเรื่องของการเงินเลยเนี่ย มันมีวิธีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่จะแบบทำให้ตัวคุณมีความสุขอะ ฟีลลิ่งอารมณ์เหมือนแบบพี่ไพ่อยากให้คุณชาร์จแบตให้ตัวเองหน่อยนะคะ ชาร์จแบตใส่พลังงานดีๆ ให้มันมีแรงเหวี่ยงของโมเมนตัมดีๆ ให้มันเข้ามาเพิ่มขึ้น ฟีลลิ่งอารมณ์ประมาณนี้นะ ใครมีวิธียังไงที่แบบจะดูแลตัวเองแบ่งปันกันได้นะคะ ชอบทำอะไรกันบ้างนะคะ อ่านหนังสือไหม ฟังเพลง ไปเที่ยวเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาฟัง random ของคลิปนี้กันเนาะว่าโชคชะตากำลังจะเหวี่ยงอะไรมาให้คุณ ต้องเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังไว้แน่ๆเลย Five of Swords โอเค อู้ น่าสนใจ The Devil นะคะ หลีกหนีจากคนใจร้ายเหรอ ใช่ไหมอ่ะ Three of Cups ชัยชนะ ชัยชนะก็กำลังจะเข้ามาเนาะ อีกสักหนึ่งใบ อุ๊บ แป๊บหนึ่งนะคะ บางทีก็ลืมดูจอ ไพ่ก็จะเอียงหน่อยๆ ขออภัยนะคะ ไหนขอดูอีกสักหนึ่งใบนะคะ พี่ไพ่คะ ขอหนึ่งใบค่ะ ดีใจจังเลยแอบเห็นใช่จริงๆด้วย The Sun โอเค เหมือนกับหนัง พลิกล็อกหักมุมเลยเนาะ ถ้าใครกำลังเจอแบบ โจทย์ยากในชีวิตอยู่ตอนนี้นะคะ เจอคนไม่น่ารักในชีวิต มีใครกำลัง toxic อะไรบางอย่างใส่คุณนะคะ มีใครทรยศหักหลังความรู้สึกคุณ ใครทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ ใครทำให้คุณรู้สึกกังวล ไม่สบายใจ จะเป็นเรื่อง อะไรก็ตาม ขอให้รู้เอาไว้เลยว่าเขามีสิทธิ์ทำคุณได้เพียงแค่นี้ ในความหมายของเราก็คือ เรารู้สึกว่า สิ่งที่กำลังจะหมุนเวียน เปลี่ยนผ่านจากนี้ไปอ่ะ ในด้านของคนที่เขาเข้ามาทำร้ายอ่ะ เขามีลมหายใจหรือว่า มีพลัง อยู่ในวงโคจรของคุณได้อ่ะ เพราะคุณให้โอกาสเขานะ ในความหมายของเราก็คือ เมื่อไหร่ที่คุณตั้งสติได้ปุ๊บอะเมื่อไหร่ที่คุณจัดการกับจิตใจของตัวเองได้อะมีพลังในการ มองในการคุยกับตัวเองหรือว่า จะเป็นเทคนิคอะไรก็ได้เนาะบางคนอาจจะใช้วิธีแบบว่านั่งสมาธิเจริญภาวนาหรือ บางคนอาจจะ พบจิตแพทย์ก็ได้นะคะเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ไปเลยก็ได้เนาะค้นพบให้เจอว่าอะไรที่เป็น trigger ของเราแล้วเราจะจัดการ trigger ของเราได้ยังไงคืออย่างน้อยอ่ะมันเป็น feeling ของการที่แบบคุณรวบรวมกำลังแล้วก็แบบ สบตากับศัตรูของคุณได้อะอะไรก็ตามแต่ที่มันเคยทำร้ายคุณอะแล้วเหมือนกับคุณบอกกับตัวเองว่าคุณจะไม่ให้ โอกาสมันอีกต่อไปแล้วอะจะไม่ให้มันมีลมหายใจอยู่ในชีวิตของคุณอะคือให้เรื่องราวเหล่านี้กลายเป็นอดีตไปให้เขาสำคัญได้แค่นี้ทำให้คุณเจ็บได้แค่นี้ให้มันจบแค่นี้ มันอาจจะไม่ได้ทำได้แบบ ทันทีทันใดแบบหายวับไปเลยนะแต่ บางคนอาจจะเป็นครั้งแรกที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ไอความเจ็บปวดที่ผ่านมาเป็นเพราะเราให้โอกาสสิ่งเหล่านั้นนี่นะ คือ สมมุติว่า ใครสักคนที่คุณรักมากๆเนาะเขา อาจจะทำร้ายคุณเช่น ด้วยวิธีที่เดินจากไป มีใครหรือว่า เงียบหายหรืออะไรทำนองเนี้ย ถ้าที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคิดว่าเอ๊ะเราไม่มีคุณค่าหรือเปล่า หรือเราไม่น่ารักตรงไหนหรือทำไมเขาทำแบบนี้ แต่รอบเนี้ยคำถามจะเปลี่ยนไปโชคชะตาในชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามคำถามด้วยคือตั้งคำถามผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะพอคุณมีคำถามใหม่มีธงในใจใหม่ว่า สรุปแล้วเขาดีต่อคุณจริงๆหรือเปล่า ความทุกข์กับความสุขที่ชั่งในใจอะ ตกลงอันไหนมามากกว่ากันถ้าความทุกข์มันมีมากกว่าก็ถูกแล้วที่เขาไม่อยู่ในชีวิตของคุณตอนนี้ก็ถูกแล้วที่เขาจะหายไปไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดก็ตามหรือว่าก็ถูกแล้วที่เขาเปิดหน้ากากเผยตัวตน ที่ไม่น่ารักออกมาทำให้คุณเห็นว่าเขาเป็นคนไม่รักษาสัจจะเขาเป็นคนที่ทรยศต่อความรู้สึกของคนอื่นเขาเป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าคนอื่นเขาเป็นคนที่ทำร้ายคนที่เขาเป็นคนบอกว่ารักคือจะใดๆก็ตามอ่ะสิ่งที่เขาทำอ่ะบ่งบอก ตัวเขาไม่ใช่ตัวคุณอีกต่อไปนะคะการที่ใครสักคนเดินออกไปในชีวิตไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยนะคะหรือว่าการที่ใครสักคนเป็นคนไม่ดีไม่น่ารักก็ไม่ใช่ภาพสะท้อนของตัวคุณเช่นเดียวกัน มันเป็นเพียงเงาสะท้อนหรือว่ามันเป็นแอคโคอ่ะเป็นคำที่ตะโกนอ่ะเป็นการบอกต่างหากว่าตัวเขาเป็นคนแบบไหนนะคะ แล้วคนที่จะ มีอำนาจสูงสุดก็คือตัวคุณไม่ใช่เขานะคะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะ นอกจากทำให้คุณเสียใจแล้วเนี่ยจะมาทำให้คุณช้ำใจยาวนานไม่ใช่เลยนะคะสิทธิ์นั้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะ ให้คุณค่าเขามากแค่ไหนหรือว่าจะเอาสิ่งที่เขาทำเนี่ยเอาไปทำอะไรต่อดีรู้แล้วว่าเขาไม่น่ารักรู้แล้วว่าเขาคนนั้นไม่โอเค ถ้าไม่อยากทำอะไรก็โอเคก็ move on ต่างคนต่างไปนะคะรู้กันว่าไม่แมทก็โอเคหรือว่าเก็บมาเป็นบทเรียนดีไหม คนนี้สอนอะไรเราสอนว่า คำพูดกับการกระทำถ้าไม่เหมือนกันให้ดูการกระทำหรือเปล่านะคะ หรือว่าสอนว่าบางคนเนี่ยใช้เวลา3เดือนนะ ใช้เวลา6เดือนนะ กว่าจะเผยธาตุแท้ออกมา หรือว่ากับบางคนเนี่ย เราไม่ควรจะฝากใจไว้กับใครเลย คนที่ควรจะฝากใจก็คือตัวเรานี่แหละ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝากใจไว้กับใครเนี่ย เวลาเขาเดินจากไปมันเจ็บ เราไม่อยากเจ็บเราก็แค่เอาใจกลับมาที่ตัวเราเนาะ หรือแม้กระทั่งว่า มันอาจจะเป็นสักครั้งที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ สรุปเนี่ย เราที่เราทุกข์ที่เราเศร้าโศกที่เราเสียใจหรืออารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเพราะเราให้คุณค่ากับอะไรอยู่ เรากำลังให้คุณค่ากับในโหมดหรือว่าในมุมบางอย่างที่มันผิดหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นการเหมือนลักษณะของการปรับ ทัศนคติตัวเองเนาะ หรือว่าแบบหามุมมองที่จะแบบให้ตัวคุณมีความสุขให้ได้ ยืนหยัดอยู่ให้ได้ เรียกความเป็นตัวตนของตัวเองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เรียกความรู้สึกดีๆในตัวเองกลับมานะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้ ใครเอามีดมาปักหลังเรา แล้วเราก็เดิน ให้มีดมันคาหลังอยู่อย่างนั้นนะเนาะ ก็แค่ดึงมีดออกอะค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เวลามันแผลมันสมาน แล้วเราก็ใช้ชีวิตต่อไป แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อ เราจะระวังครั้งต่อไปแบบนี้แบบนี้นะ หรือว่า ถ้าเจ๋งไปกว่านั้นน่ะ เราอาจจะรู้ว่าเฮ้ย
I'm well aware that I attract what I allow.
หรือว่า เราจะได้เห็นความมหัศจรรย์ของตัวเองและจิตใจของตัวเองเป็นครั้งแรกว่า เราเก่งกว่าปัญหานะ แล้ว คนเหล่านั้นนะคะ เราหาทดแทนใหม่ได้ง่ายมากเลยอะ ไม่ว่าใครก็ตามที่เราคิดว่าแบบ เคยคิดว่าเขาดีอะค่ะ เราจะรู้เลยว่าในวันข้างหน้าเราจะเจอคนที่ดีกว่านั้นอีกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วยิ่งตัวเราเป็นคนดีอะเราจะยิ่งดึงดูดคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิต คือแบบ เหมือนรู้ว่าตัวเองดีตัวเองเจ๋งอะก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะ เขาต่างหากควรจะเป็นคนที่หวั่นใจเกรงกลัว เพราะว่า ตัวตนเขามันไม่ดี คือไม่บางทีอะยังไม่ต้องรอให้เวรกรรมทำงานเลยอะ จริงๆธรรมชาติมันก็ง่ายๆแบบนั้นนะคะ ในความหมายของเราก็คือ เขาเป็นคนไม่ดีอะ เขาก็จะได้อะไรที่ไม่เหนือไปกว่าตัวเขาหรอกค่ะ มันเป็นไปไม่ได้เนาะ เหมือนเขาปลูกต้นอะไรไว้อะ เขาก็จะต้องได้ต้นนั้น ถ้าเขาปลูก เมล็ดพันธุ์แห่งความทรยศอะ เขาก็จะต้องไปเจออะไรบางอย่างที่คล้ายกันแบบนี้ ต่อให้เขาจะฉลาดแค่ไหนก็ตาม ไม่มีใครรอดพ้น กฎของเวรกรรมนะคะ กฎของเวรกรรมยุติธรรมสุดๆแล้ว แล้วก็ยุติธรรมเสมอด้วยนะคะ เรารู้สึกว่าในท้ายที่สุดอะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณเจอจะคืออะไรก็ตามอะ คุณจะได้รับชัยชนะทั้งสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นน่ะ จะเป็นบทเรียนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ ทำให้ตัวคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น วันหนึ่งอะ คุณจะหันกลับมาแล้วแบบ เหมือนแบบสะใจกับตัวเองแบบขอบคุณเนาะไอ้ที่คนพวกนี้เข้ามาในชีวิตของคุณอะคนที่ไม่น่ารักอะ เข้ามาคุณจะรู้เลยว่าเวลาคุณเจอความรักดีๆอะ มันอินมันซึ้งอะเอาฟีลลิ่งแบบนี้นะคะขออภัย <laughs> คือแบบเหมือนเราตั้งใจไปกินอะไรสักอย่างสมมุติว่าคุณมีอาหารจานโปรดเนาะเอาผัดกะเพราแล้วกันยอดนิยมไปกินร้านนึงอะแล้วแบบไม่ได้เลยอะไม่ได้จริงๆแล้วพอไปกินอีกร้านนึงที่อารมณ์แบบว่ามิชลินอะไรอย่างเงี้ยแบบอร่อยสุดๆอะไรอย่างเงี้ยคุณจะรู้เลยว่าอ๋อ ของดีกับของไม่ดีอะมันต่างกันยังไงแต่บางทีบางครั้งอะค่ะ เพื่อความประทับใจและเพื่อความฟินอะเราอาจจะต้องเจอ ของที่ไม่ดีก่อนเนาะทำให้เราแบบซาบซึ้งแล้วก็อินเวลาที่เราได้รับของดีๆในชีวิตมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่า มันจริงๆมันเข้ามาสอนนะมันเข้ามาสอนมันเข้ามาทำให้แบบคุณเก่งขึ้นน่ะเก่งในการทันคนในการรู้วิธีจะจัดการคนแบบไหนแต่ที่เจ๋งกว่าคุณจะรู้วิธีจัดการตัวเองนะจะรู้ว่าจะจัดการกับใจตัวเองยังไงดีเวลาแบบโดนทำร้ายแบบนี้ คุณจะเยียวยาใจตัวเองยังไงคุณจะมีหลักการวิธีคิดยังไงคุณจะเติบโตอย่างสง่างามยังไงอันนี้คือแบบ คือคุ้มนะคะคือแบบบอกเลยว่า ทุกรอยแผลที่เกิดขึ้นในตัวคุณน่ะที่พาคุณมาไกลขนาดเนี้ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแล้วรางวัลที่คุณได้อะบอกเลยว่า วันที่คุณได้รางวัลอะคุณจะโคตรขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอะคุณรู้เลยว่าแบบ สมศักดิ์ศรีจริงๆทุกหยดน้ำตาทุกความเจ็บปวดทุกความเหนื่อยยากทุกความลำบากอะ มันสาแก่ใจจริงๆมันทำให้คุณแบบเป็น ยิ่งกว่าฮีโร่อะเป็นฮีโร่ของตัวคุณเองก็เท่แล้วนะ แล้วเชื่อไหมคุณจะไปเป็นฮีโร่ในใจของผู้คนได้มากมายนับ คนไม่ถ้วนนับจำนวนไม่ได้เลยนะคะ แล้ว ทุกความทุกข์ที่คุณเคยผ่านอะ คุณจะเอาไปสอนคนอื่นชิลมากเลยคือแบบเธอหลอน <laughs> ดูฉันนี่ฉันผ่านมาหมดแล้วนะทุกความทุกข์ที่เธอเจอแล้วฉันบอกเธอเลยว่าเธอก็จะผ่านได้เช่นกันคุณจะกลับไปเป็นกำลังใจให้กับคนเหล่านั้นนะคะแล้วคุณจะยังจะไปเข้าใจเขาด้วยฉันก็เคยเจ็บแบบแกนี่แหละแต่ฉันก็ผ่านมาได้แล้วผ่านมาแบบว่า จอยมากชิลมากฉ่ำใจมากมงลงมากนะคะคือแบบ ฟีลลิ่งแบบยิ่งมีอะไรมากดคุณลงไปเท่าไหร่คุณจะเด้งขึ้นไปให้สูงกว่าเดิมให้แบบให้สนั่นอะคือแบบมันต้องขนาดนั้นนะคะคือแบบ เราจะไม่มี story ธรรมดาเหมือนคนอื่นมันจะดูน่าเบื่อไปนะคะ <laughs> story ของเราจะต้องแบบว่ามีครบทุกรสชาตินะคะเอาแบบว่า มีตั้งแต่ อะไรอะมีหัวเราะมีน้ำตามีทุกรสชาติอะรับรองได้ว่า ใครมีโอกาสเปิดใจมารับฟังเนี่ยมีกำลังใจทุกคนแน่นอนเลย มีกำลังใจที่จะผ่านความเจ็บปวด แล้วก็มีกำลังใจที่จะแบบมุ่งมั่นทำความดีในแบบของตัวเขาเองอะค่ะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ให้ไม่แพ้คุณเลยนะ feeling อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน แต่บอกก่อนว่าต้องเจอ challenge ก่อนนะคะ ต้องเจอบททดสอบหน่อยนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าเพิ่งท้อใจตอนนี้นะ มีเรื่องดีๆรออยู่เต็มไปหมดเลย คือเยอะมากใหญ่มาก บอกเลยว่ารางวัลที่คุณจะได้อะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม คุ้มค่าทุกการรอคอยนะคะ คือสมศักดิ์ศรีบอกเลย ทุกความเจ็บที่คุณได้รับความดีรางวัลที่คุณได้รับยิ่งกว่า 10 เท่า 100 เท่า 1,000 เท่า คุณจะคิดไม่ถึงเลยว่าคุณจะได้ขนาดนี้ คุณจะมาไกลได้ขนาดนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย